กินอาหารตาม Rapper หนึ่งวันเออชอบชอบกินอะไรเอางี้ดีกว่าชอบกินอะไร
แกแกเขากินอะไร
แกงแกงเขากินอะไร ให้เลือกรอบหนึ่งม่อนให้เลือกรอบหนึ่ง
มึงยังไม่จบไปเหรอเนี่ย
สวัสดีสวัสดีทุกคนนะครับผมเป็ดนะครับ ทุกคนครับคือผมเพิ่งตื่นครับทุกคนตอนนี้เวลาประมาณเก้าโมงครับคือมีน้องๆหลายๆคนเนี่ยสงสัยแล้วก็ request มากันเยอะครับเขาบอกกันว่าให้ผมเนี่ยลองทำคลิปกินอาหารตาม Rapper ครับ Rapper แบบโยโย่จิกเดลเยลเยลจิกเดลเยเฮปาโกมีคนสงสัยกันเยอะครับว่า Rapper เนี่ยเขากินอาหารอะไรกันบ้างเขากินเหมือนพวกเราไหม Rapper คนนะพวกมึงเขาก็กินเหมือนพวกเราแหละอะแต่ว่าในเมื่อแบบทุกคนสงสัยเนี่ยเดี๋ยววันนี้พี่จัดให้วันนี้เนี่ยผมจะมาทำ challenge ครับกินอาหารตาม Rapper หนึ่งวันซึ่งผมเนี่ยพอรู้จักแบบพี่ๆน้องๆ Rapper นิดนึงไม่เยอะมากครับประมาณ สองสาม คนเดี๋ยววันนี้จะลองกินตามพวกเขาดูง่ายๆเลยก็คือเดี๋ยวผมเนี่ยจะโทรถามเขาครับแล้วก็บอกว่าเออพี่ครับพี่กินอะไรแนะนำผมหน่อยอ่ะก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าวันนี้เนี่ยในหนึ่งวันเนี่ย Rapper เขาจะแบบกินอะไรกันเขากินเหมือนคนทั่วไปไหมเขากินกะเพราไหมหรือกินอาหารแพงๆหรูๆเอาเริ่มจากคนแรกครับมื้อเช้าสุดเป็นคนนี้ดีกว่าพี่พีทเพราะ diamond เนี่ยน่าจะเมาอยู่ <laughs> พี่อยากเล่นอยากเล่นอยากเล่นเดี๋ยวโทรหาพี่พีทกันครับ เอาล่ะสวัสดีครับ
ฮัลโหลสวัสดีครับ
Yo what's up bro
What's up man?
bro เอ้ย what you doing man
What's up G? Tour band man. We going somewhere. We going ระยอง man.
ทัวร์อยู่เหรอครับพี่
ระยองนะครับ ไปกับ ที เจ ที กับวันมิวกับ diamond ครับสับ
อ๋อโอ้ยงานเยอะเหรอครับพี่เลี้ยงข้าวผมบ้างได้ไหมครับ
งานพอได้พอได้เลี้ยงข้าวได้เสมอไอ้น้องว่า
<laughs> ขอบคุณครับพี่พี่พีทครับคือว่าแบบแม่งมีน้องๆใน YouTube สงสัยกันพี่
ไม่ต้องสงสัยแค่นี้นะ
เอ้ยใจเย็นพี่ใจเย็นพี่ใจเย็นมีคนสงสัยกันเยอะมากคือเขาอ่ะอยากรู้ว่าแบบ Rapper อ่ะเขากินอะไรเป็นอาหารเขากินเนื้อสัตว์ไหมกินไก่หรือกินนก
กินเหมือนคนสิครับ
<laughs> งั้นพี่แนะนำผมมาหน่อยครับเอาอะไรก็ได้พี่ขอเป็นเมนูที่แบบพี่กินบ่อยที่สุดครับ
อ่าช่วงนี้กินครับสปาเกตตี้กินเองช่วงนี้เมนูใหม่
สปาเกตตี้ด้วยนะสปาเกตตี้คาโบนาร่าเหรอครับ
ใช่ครับทำเองนะทำเองด้วยนะ
แล้วถ้าแบบผมอยากสั่งอ่ะพี่มีมีร้านแนะนำไหมครับ
เกรฮาวสปาเกตตี้เบคอนพริกแห้งอ่าฮะนี่ตัวตัวโปรดพี่เลย
เกรฮาวด้วย <laughs> เกรฮาวแล้วอะไรนะครับพี่
ขอเพิ่มพริกแห้งแล้วนะเพิ่มพริกแห้งด้วย
โอเคครับพี่
นะแต่ต้องพิเศษพริกแห้งนะพริกแห้งอร่อย
พิเศษด้วยเหรอพี่
นะเห่าพริกแห้งนี่ตัวตัวจี๊ดเลย
โอเค
จี๊ดเลยมันมาก
โอเคครับพี่สปาเกตตี้เบคอน something เดี๋ยวผมจะลองไปหาดูปกติพี่กินอย่างเดียวเหรอครับ
ของแพงยันของถูกของถูกยันของแพงแดกหมดอ่ะไอ้เหี้ยแดกแดก
กินได้หมดอยู่ที่เงิน
เอาที่คิดแจกพอคือไม่ได้กินแพงหรอกจริงๆแล้วพี่ไม่ได้กินแบบแพงเวอร์นะคือเราก็กินแบบว่าอะไรที่มันสนุกสนานกินได้
อ๋อ
enjoy ก็โอเค
กินและสนุกสนานกินอะไรอะ อะไรกินอะไรและสนุกสนานนะพี่คือ
เนี่ยคือกินแล้วก็
อยากรู้แหละ
happy ไงสร้างสรรค์สนุกสนาน enjoy ทำให้ create งานดีขึ้นอ่ะ
อ๋อแหมผมก็เข้าใจเป็นอย่างอื่นขอบคุณมากครับพี่ร่ำร่ำรวยๆครับงานเยอะ
กินมากิน ครับตามนั้นนะครับสวัสดีครับผมเจอกันครับ
สาธุครับพี่สวัสดีครับโอเคครับทุกคนก็อย่างที่พี่พีทบอกนะครับเมนูที่พี่พีทเขาแนะนำมาเนี่ยจะเป็นสปาเกตตี้เบคอนอะไรสักอย่างหนึ่งแหละจากร้านเกฮาวคือผมโคตรรักพี่พีทเลยเว้ยทุกคนคือเขาส่งรูปมาเว้ย
ไว้โอกาสที่บ้างครับ
เขาส่งเป็นรูปมาครับแล้วก็พิมพ์มาว่าอร่อยมากแล้วก็ส่งเสียงมา
แล้วมึงสั่งสั่งซุปฟักมากินด้วยมันมีซุปฟักซุปเดลี่ ซุปประจำวันของเขาอะซุปฟักโคตรเด็ด กินคู่กับเนี่ยพริกแห้งนะ มันมี olive เนี่ยโคตรเด็ด
คือเขาแนะนำแบบเป็นจริงเป็นจังเลยนะเว้ย อ่ะก็เดี๋ยวผมขอตัวสั่งก่อนแล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าอาหารที่แบบ Rapper เขาแบบชอบกินเป็นประจำเนี่ยเป็นยังไง แล้วราคาเท่าไหร่ เดี๋ยวรอดูครับ โอเคครับทุกคน ตอนนี้สปาเกตตี้จากร้านเกฮาวก็มาส่งถึงผมเรียบร้อยแล้ว ราคานะครับผมทุกคน สี่ร้อยเก้าสิบสาม บาท ผมสั่งมามี สอง อย่างนะครับ มีอันแรกอันนี้ที่พี่แกแนะนำนะครับ อันนี้จะเป็นสปาเกตตี้ครับ ผัดน้ำมันมะกอก แล้วก็มีเบคอน แล้วก็มีพริกแห้ง แล้วก็ที่เขาแนะนำมาเนี่ยจะเป็นซุปฟักครับ แต่ว่าผมหาไม่เจอครับทุกคน ผมก็เลยสั่งซุปนี้มา สั่งเป็นซุปครีมเห็ดเข้มข้นนะครับ แต่จริงๆอะผมชอบสไตล์การกินอาหารของพี่พีทนะ เพราะมันเหมาะกับหน้าแบบผมครับ หน้าแบบฝรั่งฝรั่ง <laughs> เฮ้ย ใครกำลังคอมเมนต์ด่าอยู่เดี๋ยวนี้เลยนะ เดี๋ยวจะโดนหยิกก้น เกฮาวครับ แบบ packaging แกะยากครับ แบบบางทีคนมันหิวอะอยากกินเร็วๆอะแบบผมรู้เลยว่ามันแน่นอะแต่มันแน่นเกินไปอะไม่แดกไอ้สัตว์เนี่ยแล้วคนก็ด่ากูโง่แค่แกะนี่ยังแกะไม่เป็น แล้วก็มีนี่ครับทุกคน แล้วเขาก็ให้ขนมปังนี่มา ไม่ได้กินนะครับ ซุปเห็ดครับทุกคน แล้วก็ขนมปังจิ้มร้อนๆเลยทุกคน ควันกำลังขึ้น อือหืออร่อยฮะอร่อยมาก สปาเกตตี้ครับ อันนี้เบคอน แล้วก็พริกแห้งพริกแห้ง อือหือโคตรดี ซุปร้านนี้ดีจริงว่ะ ซุปไม่เคยกินนะ เบคอนก็ไม่กิน ผมเคยไปกินแต่อย่างอื่น อื้อหือแต่เบคอนร้านเขาคือเป็นแบบเป็นแบบแนวกรอบเลยนะ เดี๋ยวเราลองเอาเส้นนี้ครับจุ่มลงไปในนี้ แล้วก็ซัด นี่แหละอาหารที่เหมาะกับผม ว้าว ว้าวอ่ะโอเคครับทุกคนก็เดี๋ยวผมขอตัวกินก่อนแล้วกัน และเดี๋ยวกินเสร็จเนี่ยเดี๋ยวผมจะโทรหา Rapper คนต่อไปครับ เพื่อถามเมนูที่จะกินตอนเย็นนี้ คิดว่าคนที่โทรถามเนี่ยน่าจะเป็นน้อง diamond เพราะกูรู้จักไม่กี่คนแหละเอออ่ะเดี๋ยวขอตัวกินแป๊บ โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็เวลาสี่โมงสี่สิบสี่แล้วครับ คือตอนแรกอ่ะ ผมกะจะแบบกินของพี่พีชเสร็จปุ๊บโทรหา diamond เลยครับ แต่ว่าผมกลัวน้องเขายังไม่ตื่นครับผมกลัวกลัวน้องเขาเป็น <laughs> กลัวน้องเขานอนน้อยเพราะว่าพี่พีทกับ diamond นะวันนี้เขามีทัวร์ที่เดียวกันอาจจะไปสี่โมงมันน่าจะตื่นแล้ว diamond อ่ะอ่ะเดี๋ยวลองโทรหาดูฮัลโหลครับ
ฮัลโหลครับ
ตื่นยังตื่นยัง
ตื่นแล้วตื่นแล้ว
ตื่นตื่นอ๋อทำไมเสียงดูแบบสลึมสลือวะ
ตื่นเมื่อไม่นาน
อ๋อโอเค <laughs> ไอ้มอนพี่มีอะไรถามนิดนึงพอดีว่าแบบแม่งมีน้องๆ เอฟ ซี มอนอะทักมาเยอะเว้ยแบบเขาอยากรู้ว่ามอนอะแบบปกติชอบกินอะไรกินข้าวเหมือนคนทั่วไปไหมอะไรเงี้ยน้องๆเขาอยากรู้พี่เลยแบบอยากเอ่อมาถามเมนูที่แบบมอนชอบกินที่สุด
เอ่อ
เฮ้ยมึงตื่นยังเนี่ยมอนตื่นยังเอาเอ็มร้อยเปล่า
<laughs>
ไอ้หัวเราะอะไรวะเออชอบชอบกินอะไรเอางี้ดีกว่าชอบกินอะไร
ชอบกินอะไรมอนชอบกินอะไร
ชอบกินอะไรชอบกินอะไรเอ้ยเดี๋ยวอยู่กับพี่พีทด้วยนี่นะ
กูต้องเป็นคนถามให้มึงไหมเนี่ย
ตอนนี้ผมชอบชอบกินแซลมอน
แซลมอนเหรอมีร้านประจำบ่มีร้านประจำบ่
แกๆเขากินอะไร
แกงแกงเขากินอะไร เอาที่มึงกินดิไม่ได้มึงกินเลย
แซลมอน
กินเนื้อมอนชอบกินเนื้อ
เนื้ออะไรพี่พีทเนื้ออะไร
เนื้อวัวนี่ไง
เนื้อวัว
ใช่ใช่ใช่เนื้อวัว
เนื้อวัวร้านไหนแบบไหนแบบกินแล้วง่วงหรือกินแล้วแบบคึก
เนี่ยมืออย่างเงี้ย
ไม่ไม่มันเนื้อมันมีหลายสายพันธุ์พี่มันมี เอาเอาเอาแซลมอนใช่ไหมแซลมอนใช่ไหม
ไอ้ตามอนไป
อ่าได้ให้เลือกรอบหนึ่งม่อนให้เลือกรอบหนึ่ง
เดี๋ยวให้มอนโทรกลับอาทิตย์หน้าบอกนะ
หิวแล้ว
อาทิตย์หน้าเลยเหรอพี่เอางี้ล่าล่าล่าสุดกินอะไรไปล่าล่าสุดกินอะไรไป
ล่าสุดกินอะไรวะ
ขอแบบเมนูโปรดอะไปเดทกับหญิงอะพาหญิงไปกินอะไร
เออ
มึงไม่จบอีกเนี่ยไอ้มอน
แซลมอนเอาเอาเอาแซลมอนก็ได้แซลมอน
ใช่
โอเคได้ขอบใจมากน้อง
เออบ๊ายบายคิดถึงนะ
ครับไว้ไว้ทัวร์กรุงเทพบอกนะพี่เดี๋ยวผมไป
ได้เดี๋ยวมอนร้องเพลงให้ฟังหนึ่งเพลงเอา
อ่ะเดี๋ยวบอลร้องเพลงบ้างหนึ่งเพลง
เออเพลงอะไรอยู่เนี่ย
เอาเอาเพลงมึงอะเพลงมึงอะ
มึงยังไม่จบไปเหรอเนี่ย
เพลงเพลงมึงอะเอาธรรมดา
มันมือไม่ใช่แค่ธรรมดากูเป็นแค่คนธรรมดาตอนนี้กูเป็นสตาร์กูแค่กัญชากูไม่ได้ติดยา แต่เพื่อนกูมีใบมาแซงติดมา
เยเด้อของจริงขอบคุณมากครับน้องม่อนขอบคุณมาก
อ่า
ได้ครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ take care ครับแต่อันนี้ผมบอกทุกคนก่อนนะครับน้องเพิ่งตื่นเข้าใจปะเขาเลยแบบอาจจะยังไม่ค่อยมีสติเข้าใจปะอย่าไปคิดอะไรไม่ดีน้องเขาคนดีเชื่อผมผมเคยเจอแล้วเอ่อเท่าที่ผมแบบพยายามคุยกับ diamond มาเนี่ยเหมือนจะเป็นแซลมอนเหมือนจะเป็นแซลมอนอ่ะก็เดี๋ยวมื้อนี้ผมสั่งแซลมอนมากินตามที่น้อง diamond บอกแล้วกันก็กินเดี๋ยวกินตาม Rapper นะครับเผื่อแบบเราจะแรปเก่งไงเออเดี๋ยวขอตัวสั่งแซลมอนซาชิมิกันแล้วกันเดี๋ยวเจอกันตอนอาหารมาครับ โอเคกับทุกคนตอนนี้ผมก็ได้ทำการซื้อแซลมอนมาเรียบร้อยแล้วอาหารโปรดน้อง diamond ไหนลองดิ อุ้ยรู้สึกว่าแรปเก่งเลยว่ะ ซอสเสือกสั่งมาน้อย อันสุดท้าย ว้าวอ่ะครับทุกคนตอนนี้ผมก็ได้กินแซลมอนที่น้อง diamond แนะนำมาหมดเรียบร้อยแล้วและหลังจากนี้ครับทุกคนผมเจอปัญหาแล้วครับคือจริงผมไม่รู้เขาว่าผมจะถามใครต่อแหละเพราะกูไม่รู้จักใครเลย <laughs> คือ Rapper ที่ผมรู้จักเนี่ยมีแค่พี่พีทกับ diamond ที่แบบเคยเจอนะ โอ้โหจริงยากว่ะอ่ะก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะลอง direct ไอ จี ไปหาเขาครับส่งเสียงไปถามพี่เขาว่าพี่ครับพี่ชอบกินอะไรครับผมอยากกินตามพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเขาจะตอบผมไหมแต่ว่าถ้าเกิดใครตอบเร็วสุดเนี่ยผมก็จะกินตามคนนั้นนะครับกินตามคนที่ตอบเร็วที่สุดคนแรกผมทักหาลูกพี่ผมอย่างโอ motherfucker ลูกพี่ครับ คือลูกพี่ชอบกินอะไรมากที่สุดเหรอครับพอดีผมอยากกินตามลูกพี่ครับเผื่อผมจะแบบเฟี้ยวๆแบบพี่มั่งอยากเฟี้ยวแบบพี่อะครับพี่ชอบกินอะไรพอจะแนะนำผมได้ไหมครับผมส่งไปแล้วนี่ส่งไปจริงต่อไปใครดีวะวันวันวิวไหมโอเคผมส่งเสียงไปลูกพี่ครับลูกพี่ชอบกินอะไรล่ะครับพอดีผมอยากกินตามลูกพี่อะครับเผื่อแบบอยากเท่ๆแบบพี่มั่งอยากแบบ first day out school first day out school ครับลูกพี่เขากระทืบกู เขาจะด่ากูไอ้สัสโอเคต่อไปใครดีวะออร์แกนิกเอ้ยออร์แกนิกผมก็ชอบนะพี่บิ๊กออร์แกนิกลูกพี่บิ๊ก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 ครับเอ่อลูกพี่ชอบกินอะไรเหรอครับพอดีว่าผมอะอยากกินตามพี่ครับเผื่อแบบจะแรปเก่งเหมือนพี่มั่งพี่พอจะแนะนำได้ไหมครับว่ากินอะไรดีอ่ะแล้วแต่พี่เลยครับอะไรก็ได้รักครับผม เอฟ ซี ครับ <laughs> โอเคต่อไปเลยพี่ท็อปเลซี่สวัสดีครับพี่ท็อปครับพี่ชอบกินอะไรเหรอครับพี่พอดีว่าผมอยากกินตามพี่ครับเผื่อผมจะแบบแรปได้เท่ๆแล้วก็แบบร้องเพลงได้เฟี้ยวๆแบบพี่มั่งครับพี่พอจะแนะนำเมนูอะไรให้ผมได้ไหมครับพี่ขอบคุณครับ เอฟ ซี ครับจุ๊บๆโอเค <laughs> โดนแน่กูโดนแน่เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันนะครับว่าจะมีใครตอบผมเร็วแค่ไหนอ่ะก็เดี๋ยวมารอลุ้นกัน โอเคครับทุกคนเซอร์ไพรส์มากเลยครับนี่ครับทุกคนพี่ท็อปเลซี่นะครับเขาส่งข้อความเสียงกลับมาครับอ่ะเดี๋ยวเรามาฟังพร้อมกัน
สวัสดีครับพี่อนันต์เป็ดครับผม ช่วงนี้ผมชอบกินก๋วยเตี๋ยวเรือมากเลยครับก๋วยเตี๋ยวเรือแบบถ้วยเล็กๆครับผม
กูจะหาจากไหน
มีเลือกเส้นแล้วก็เลือกว่าหมูหรือเนื้อแล้วก็เลือกความเผ็ดครับผม
โอเค
อร่อยมากเลยช่วงนี้กินแล้ว ไม่แน่ใจว่าจะแรปเก่งขึ้นหรือเปล่าแต่ว่าอร่อยแน่นอนแถวบ้านผมมาลองโดนดูได้
พอจะมีชื่อร้านไหมครับแล้วก็แบบอยากสั่งแกร็บมากินนะครับลูกพี่ได้แล้วทุกคนได้แล้วเราได้แล้วแต่ว่าก๋วยเตี๋ยวเรือมันต้องไปกินร้านนะแล้วตอนนี้มันมันมันดึกแล้วมันไม่มีก๋วยเตี๋ยวเรือมันขายตอนเย็นผมไม่รู้ในแกร็บมีไหมนะเออเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะรอพี่ท็อปเขาตอบมาแล้วกันถ้าแบบเขาจะมีร้านแนะนำไหมอะไรเงี้ยถ้าเกิดเออไม่มีเนี่ยเดี๋ยวผมจะสั่งในแกร็บเป็นร้านอะไรก็ได้แล้วกันแต่ว่าจะพยายามหาที่เป็นแบบก๋วยเตี๋ยวเรือที่เป็นแบบที่เขาบอกนะครับอ่ะเดี๋ยวรอแป๊บนึง
Six and a half hours later.
โอเคครับทุกคนหลังจากผ่านไปแค่ห้านาทีครับเขาส่งเสียงกลับมาจริงทุกคนเนี่ยตอบกลับมาสองเสียงมาฟังพร้อมกันครับ
ผมว่าแบบร้านมันปิดแล้วอะพี่แล้วแบบมันไม่น่าจะมีใน Grab ด้วยครับผมคือร้านแถวเนี้ยมันแบบค่อนข้างแบบ local อะพี่ต้องมาลองโดนดูเองอะไรเงี้ยมากกว่า
อ๋อได้ได้ครับ
อันนี้พี่ทำคอนเทนต์ของกินอยู่ใช่ไหมพี่ ผมแบบอยู่ไกลอยู่ไกลมากๆเลยพี่แต่ว่าถ้ากดจริงๆนี่ก็แทบจะเป็นชั่วโมงเลยกว่าจะไปถึงพี่นะผมคิดว่า
อืมอืมอ่ะไม่เป็นไรแต่ว่าผมจะลอง search ดูนะครับก๋วยเตี๋ยวเรือ นายเตี๋ยวเรือพระรามเก้าเขาไม่ได้จ่ายมันมีร้านเดียวตอนนี้ <laughs> เดี๋ยวสั่งมาก่อนแล้วกันเดี๋ยวเจอกันมื้อดึกครับตอนนี้เวลาหกโมงยี่สิบสี่ผมน่าจะกินประมาณสักแบบทุ่มครึ่งอะไรเงี้ยไม่ก็สองทุ่มอ่ะก็เดี๋ยวเจอกันตอนกินรอบสุดท้ายครับ โอเคครับทุกคนถึงเวลาแล้วครับนี่มาเดี๋ยวเรามากินกันโอ้บ้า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  ทุกคนครับผมถามอย่างหนึ่งเวลาทุกคนกินก๋วยเตี๋ยวอะทุกคนชอบสั่งเส้นอะไรส่วนตัวผมชอบกินเส้นเล็กเพราะว่าผมรู้สึกว่าแบบมันไม่รู้เส้นใหญ่มันใหญ่เกินไปอะเวลาผมกินเส้นใหญ่เวลาผมซูเส้นอะเส้นมันชอบแบบสะบัดไปมาเว้ยแม่งเลอะเสื้อผมอะและสำคัญที่สุดนะครับทุกคนเวลากินก๋วยเตี๋ยวอย่าใส่เสื้อขาวเพราะเดี๋ยวมันจะเลอะเสื้อไอ้แม่ย้อยมันซักยากโอ้ยก๋วยเตี๋ยวมื้อดึกนะคลาช โอ้โหทำไมมันน้อยวะห้าสิบบาทด้วยเนี่ย อีกอย่างหนึ่งครับทุกคนอีกอย่างหนึ่งที่ผมบอกทุกคนมันเป็นสิ่งที่ผมโดนแม่ด่าบ่อยมากก็คือเวลาผมกินก๋วยเตี๋ยวหรืออะไรที่เป็นเส้นอะผมไม่ชอบเคี้ยวเว้ยคือผมกินเลยคือผมเป็นโรคอะไรไม่รู้เว้ยคือแบบไม่รู้ว่ะแต่มันมันชอบกลืนอะ อันนี้เรื่องจริงนี่เรื่องจริงมีใครชอบแบบซูดเข้าไปแล้วกลืนเลยไหมเนี่ยอ่ะเด็กกินให้ดูเนี่ยอ่ะสมมตินี่เส้นใช่ไหม แทบไม่ค่อยเคี้ยวเลยแค่แบบกัดเส้นอะเป็นอะไรไม่รู้อะผมแต่ผมเป็นงี้จริงเลยเว้ย ห้าสิบบาทหมดแล้ว เอาคำสุดท้ายครับ โอ้สุดยอดอ่ะครับผมทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้กันละกันนะครับวันนี้ทั้งวันเนี่ยเท่าที่ผมเนี่ยลองกินตามเหล่า rapper ทั้งแบบพี่ๆน้องๆมาเนี่ยผมรู้สึกว่า rapper เขากินเหมือนพวกเราแหละเออเขากินเหมือนคนทั่วไปเนี่ยแหละเขาไม่ได้แบบกินที่แบบวิเศษวิโสไปกินเนื้อฉลามเนื้อจระเข้ที่แบบมันแปลกๆไม่ใช่เขาก็กินของธรรมดาเหมือนพวกเราแหละครับไอแหม่ย้อยส่วนเขาชอบกินอะไรเนี่ยอันนี้ก็แล้วแต่แบบเออผมรู้สึกว่าจะแล้วแต่แบบตามสไตล์เขานะมันก็เหมือนพี่อ่ะพี่ก็มีของชอบของพี่ไก่ย่างส้มตำเข้าใจไหมแหม่ย้อยแล้วก็อย่างหนึ่งครับของที่พวกเขากินกันเนี่ยมันไม่มีสิ่งไหนเลยครับที่ทำให้แร็ปเก่งแต่งเพลงเก่งอะไรเงี้ยไม่มีนะครับที่แบบพี่ๆน้องๆชาว Rapper เขาแบบมีผลงานแบบเออทำเพลงมาแล้วได้เงินอะไรเงี้ยไม่ได้เป็นเพราะของกินนะครับน้องๆเป็นเพราะว่าฝีมือเขาครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครแบบอยากเป็นแรปปง Rapper อะไรเงี้ยไม่ต้องแบบไปถามเอ้ยพี่ครับต้องทำยังไงครับต้องแต่งตัวแบบไหนครับต้องกินอะไรไม่ต้องครับฝึกครับและสักวันผมเชื่อว่าเดี๋ยวพวกคุณก็เฟี้ยวเองนะครับเออเอ้ยสัตว์เมื่อกี้กูพูดคมจังว่าเพิ่งนึกได้คอมเมนต์ให้พี่กันด้วยว่าพี่เป็ดโคตรเฟี้ยวเลยครับครับผมทุกคนและสุดท้ายนี้นะครับไม่ว่าม้าจะเร็วสักแค่ไหนสุดท้ายก็ต้องแพ้ลาครับเพราะว่า ลาไปก่อนนะครับน้องๆบุยบุย